สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel คุณพอเข้าใจเนาะเกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์ คือทางคุณพัฒนันนะครับแพรวๆ เขาก็กล่าวนะครับว่าข่อยสะออนแฟนคลับ cover เพลงช้างเท้าหน้าร้องหลบลิขสิทธิ์ดีๆนะ <laughs> ก็เป็นธรรมดาครับนะเป็นเพลงที่มีเจ้าของแล้วก็ ทุกคนศิลปินนะช่วยกันรังสรรค์เพลงนี้ออกมาได้อย่างไพเราะเพราะพริ้งมากๆเลย โดยเฉพาะการคุมโทนของน้องซันนะครับมา featuring กับเสียงของแพรวพราวซึ่งเป็นเสียงที่สูง มันมีอะไรที่ กลมกล่อมมากๆในเนื้อเพลงนะครับแล้วก็เรื่องดนตรีเอ่ยแล้วก็เรื่องของเสียงของนักร้องเอ่ยต่างๆเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างดู smooth ดูกลมกล่อมไปหมดนะครับ ในเรื่องของ cover เพลงนะฮะ ก็จะมี บางคนไม่เข้าใจคือ cover เพลงเนี่ยโอเคมันได้หมดแหละแต่เพียงแต่ว่าคุณไปเปลี่ยนดนตรีเอานะคุณไปใส่กีตาร์เอาหรือร้องสดๆใส่กีตาร์อะไรอย่างเงี้ยน่าจะไม่โดนก็คงไม่โดนนั่นแหละเพราะว่าใส่กีตาร์ใช่ไหมครับ อันนี้ก็แค่แบบ ลองพูดดูเผื่อทุกคนจะไปทำตาม นั่นก็หมายความว่าบางคนเนี่ยชอบเล่นกีตาร์อยู่แล้วเนี่ยสามารถที่จะร้องเพลงนี้ได้ถ้าแกะเนื้อร้องถูกต้องอะไรถูกต้องใช่ไหมฮะ มันก็เป็นเพลงที่เพราะอีกเพลงหนึ่งแล้วก็ต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงของ วงการเพลงด้วยว่าสมัยเนี้ยคือมันเร็วนะฮะ ตามร้านอาหารตามผงตามผับหรือตามที่ไหน ที่รีสอร์ทหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะเอาไปร้องกันแต่ก็ต้องดูด้วยว่าเพลงนั้นมีลิขสิทธิ์หรือเปล่าจดลิขสิทธิ์ไว้หรือเปล่าไม่ใช่ว่าไปร้องสุ่มสี่สุ่มห้าอันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้เราเคลียร์ให้มันถูกต้องละกันนะก็ถือว่าแพรวๆเนี่ยเขาก็คงแบบยิ้มในใจแหละคือมีความสุขแหละเนาะแพรวๆเขามีความสุขในใจประมาณว่าเอาเพลงเขาไปร้องนะแล้วคุณก็สามารถทำอะไรก็ได้ที่ให้มันเลี่ยงลิขสิทธิ์นั่นก็คือการเปลี่ยนดนตรีโอเคก็ถือว่าช่วยได้นะครับ แล้วก็มีแฟนคลับอีกท่านหนึ่งนะฮะเรียกท่านเลยเนาะ <laughs> สะออนแฟนคลับที่ด่าแม่ใหม่พัชรีด้วยค่ะ เตือนนางบ้างแรงเกินก็แบบว่า ใหม่พัชรีตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงโศกเศร้าเสียใจเพราะว่า แม่ จากไปแล้วนะครับแม่มีคนเดียวในชีวิตนะแม่คือที่สุดคือข่าวใหญ่ข่าวร้ายของลูกๆในวันที่ไม่เจอแม่นะครับแม่อยู่กับเราแม่ให้กำลังใจเราสุดท้ายแล้วคนเราก็หนีความตายไม่พ้นเกิดแก่เจ็บตายเป็นของคู่กันนะครับเมื่อแม่ใหม่พัชรีจากไปแล้วก็ทิ้งไว้ในความทรงจำ แม่ไม่ไปไหนแต่แม่ยังอยู่กับใจของลูกอยู่ในใจของลูกนะครับนะ แล้วจะมีดราม่าอะไรตามมาอีก ในเรื่องของ ใหม่พัชรี คือสะออนแฟนคลับที่ด่าแม่ใหม่พัชรีด้วยค่ะเตือนเตือนนางแรงเกินจริงๆเรื่องของคน ที่เข้าไปด่า แม่ของใหม่พัชรีเนี่ยนะครับถามว่าประเด็นมันคืออะไรอ่ะ คือคุณไปด่า แม่ของใหม่พัชรีด่าทำไมอ่ะคุณไปด่าคนตายเนี่ยนะคุณด่าเขาทำไมอ่ะ คุณรู้หรือเปล่าว่าการไปด่าแม่ของคนที่กำลังโศกเศร้าเสียใจเนี่ย แรงปะทุแรงปะทะนะฮะแล้วก็การเหยียดหยามการเหยียบย่ำความรู้สึกของคนเขาเสียใจอยู่คุณไปว่าเขาเนี่ย เขาต้องรู้สึกยังไงกับคุณอันนี้มีแฟนคลับเขากล่าวมานะแต่มันก็ไม่ตรงบริบทของการที่แพรวๆเนี่ยเขากล่าวว่าคอยสะออนแฟนคลับ cover เพลงช้างเท้าหน้าร้องหลบลิขสิทธิ์ดีๆแล้วก็มีคนนึงแฟนคลับเข้ามาบอกว่าสะออนแฟนคลับที่ด่าแม่ใหม่พัชรีด้วยนะคะเตือนเตือนนางบ้างแรงเกินคุณไปเตือนแฟนคลับของใครล่ะแอดดูว่าแฟนคลับของบิ๊กฟินแลนด์แรงกว่านะ แฟนคลับแพรวๆเนี่ยถือว่าเบาไปเลยนะแต่พอเจอแฟนคลับบิ๊กฟินแลนด์เนี่ยโอ้โหทั้งเพจทั้งอวตารทั้งโอ้โหเต็มไปหมดเลยอะ แล้วเพจก็มีหน้าโชว์หลาขนาดนั้นน่ะนะครับแล้วก็แต่ละเพจก็ไม่ธรรมดาแรงๆทั้งนั้นเพราะว่าแพรวๆเนี่ยเขาเจอบ่อยเขาโดนด่าบ่อยเขาก็เลยเข้าใจว่าอ๋อพวกสัมภเวสีปล่อยไปเถอะปล่อยให้เขาขอส่วนบุญไปให้เขาหากินไปจะได้ลืมตาอ้าปากได้ไม่รู้ว่าจะมีสิทธิ์ลืมตาอ้าปากได้หรือเปล่าขนาดหน้ามันยังไม่โชว์เลยเอางี้แล้วกันนะครับหน้าคุณมึงเนี่ยยังไม่โชว์เลยนะ คือหลายคนเนี่ยไม่ได้โฟกัสไปที่ ใหม่พัชรีนะเขาเข้าใจว่า ใหม่เนี่ยแม่เสีย เขาก็โศกเศร้าเป็นธรรมดาแหละล่าสุดก็เห็นหนุ่มก้องห้วยไร่ กอดเพื่อนคนนี้นะครับก็เป็นผู้ชายที่ดีคนหนึ่งนะก้องเป็นคนที่ใส่ดีนะพูดถึงอะ ก้องเขาใช้ได้เลยนะ แต่เรื่องของแพรวๆเนี่ยนะครับไอ้เรื่องของลิขสิทธิ์ก่อน จริงๆมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้แบบยุ่งยากหรือเรื่องมากอะไรมากมายนะครับแต่มันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรเคารพและให้เกียรติเรื่องของผลงานของเขาไม่ก๊อปไม่ลอกไม่เลียนแบบไม่ไปทำลายเพลงของเขางานของเขาเหมือนกับคุณทำโปรเจกต์เสนอ บริษัทอะแล้วประมาณว่าคนที่อยู่ใกล้ๆคุณคือเพื่อนของคุณเขาจะคัดเลือกเหลือคนเดียวนะครับคุณกับเพื่อนมาพร้อมกันแต่เพื่อนคุณลอกลิขสิทธิ์คุณทั้งหมดเลยลอกตัวอย่างลอกความรู้นะครับก็ไปหมดทุกอย่างเลยทำให้คุณเนี่ยไม่ได้งาน อันนี้เขาเรียกว่าเพื่อนเลวนะครับแล้วก็เรื่องที่คอมเมนต์เข้ามานะโอเคทุกคนเป็นหูเป็นตาได้เนาะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนที่คิดไม่ดีและคิดร้ายคิดลบเนี่ยก็มาจากคนที่จิตใจอคติแล้วมันก็จะมีอยู่แค่ฝั่งเดียวนั่นก็คือแฟนคลับของทาง เพราะบิ๊กฟินแลนด์นะครับอย่าไปโยงมั่วนะไม่เกี่ยวกับบิ๊กนะครับอันนี้พูดถึงแฟนคลับของบิ๊กเพราะว่าบิ๊กก็เป็นคนดีบิ๊กก็ทำมาหากินอย่าเอามาโยงมั่วนะแล้วเวลารับฟังเนี่ยรับฟังให้เต็มนะครับไม่ใช่ไปตัดต่อไม่ใช่ไป ทำเป็นช็อตต่อช็อตนะครับมันไม่ดีนะเพราะทุกอย่างมันมีหลักฐานของมันทุกอย่างมันสามารถเปิดชั้นศาลได้ นะครับว่าเราไม่เคยว่าร้ายใครแต่เราแค่มีความรู้สึกว่าสงสัยว่าไอ้คนที่มาด่า แม่ของใหม่พัชรีเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มของทางบอใบไม้หรือเปล่าเพราะว่าทางนั้นเขาก็แรงเหมือนกันนะครับเขาก็สาดกันเต็มที่เลยนะประมาณว่าให้ ทุกคนเนี่ยสนใจไปในทางทิศทางเดียวกันนั่นก็คือเรื่องของใหม่พัชรีที่แม่เสียนะครับแต่ทุกคนเขาก็ ไม่ได้สนใจอะไรมากมายหรอกเพราะว่าอันนี้ก็คือห้องของแพรวพราวเขาก็สนใจแต่ว่าคนที่ร้องเพลงของแพรวพราวได้เนี่ยช้างเท้าหน้าเนี่ยก็คือต้องเข้าใจเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยแล้วก็ต้อง cover แบบมีระดับเสียงร้องดีแต่ cover คือทุกคน cover ได้แต่ดนตรีไงปัญหาคือที่มีปัญหากันทุกวันเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นในเรื่องของดนตรีที่ใส่เข้ามาเมโลดี้ต่างๆซึ่งคุณต้องหลบลิขสิทธิ์โดยการคุณต้องใช้กีตาร์นะครับใช้กีตาร์ในการที่ร้องเพลงแล้วก็เล่นกีตาร์ไปด้วยหรือคุณจะเคาะไม้เคาะโต๊ะอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเพลงมันก็ยังเป็นลิขสิทธิ์ของทางค่ายแล้วก็อย่างหนึ่งคือแบบ เขาก็ไม่อยากให้ใช้ไปร้องมั่วซั่วตามผับตามรีสอร์ทต่างๆนะครับซึ่งร้านอาหารเนี่ยเราก็เห็นเยอะเนาะบางทีเราไม่เจอ ไม่เห็นไงเขาก็เอาไปร้องกันได้นะครับแต่ก็คิดในมุมดีแล้วกันไม่เป็นไรก็ถือว่า โชคดีที่เพลงมันดังแล้วก็เรามองให้เป็นในแง่ดีแล้วกันเนาะว่าบางครั้งเนี่ยเขาเอาไปใช้เขาอาจจะชอบจริงๆ อยากจะร้องเพลงนี้จริงๆอ่ะเราก็ยินดีกับเขาไปแต่ก็อยากให้ เขาเห็นหรือทางตำรวจอะไรอย่างนี้นะมันไม่ดีนะครับเพราะว่าเพลงมันก็เป็นเพลงใหม่แล้วก็ดังด้วยตอนนี้นะครับโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ